สวัสดีค่ะแมวเยอรมนีค่ะตอนช่วงที่แมวอยู่พิษณุโลกเนี่ยนะคะแมวก็พาทุกคนมาที่ร้านเต้าหู้ร้านของเพื่อนแมวเองนะคะที่เขาเปิดสาขาที่พิษณุโลกนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรให้เราชิมกันบ้างนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีทั้งเมนูน้ำเต้าหู้ทั้งร้อนและเย็นนะคะให้เราเลือกนะคะแล้วก็มีท็อปปิ้งอีกต่างหากด้วยนะคะและที่ร้านยังมีพิซซ่าหน้าต่างๆให้เราอีกด้วยค่ะ และที่นี่ยังมีเมนูพิเศษสำหรับคนที่กินเจอีกด้วยนะคะ แล้วก็เมนูต่างๆนานาให้เราเลือกกินเลือกดื่มเยอะแยะมากมายเลยค่ะ การตกแต่งภายในร้านนะคะก็จะเป็นแบบชิคๆน่ารักนะคะสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมนะคะแล้วก็ในร้านก็จะไม่ร้อนนะคะเพราะว่าในร้านนี่ก็จะมีแอร์ให้ด้วยนะคะ แนะนำร้านหน่อยค่ะ
ร้านมัสบีนค่ะ
รีวิวได้
เป็นน้ำเต้าหู้ออร์แกนิกนะคะ ซึ่งมีแค่อำเภอละจังหวัดละอำเภอ ก็คือชื่อนี้ชื่อเดียวนะคะ
อืม
ในพิษโลก
อ๋อ
ลองชิมกันได้ค่ะ รสชาติเข้มข้นอร่อยแน่นอน
ถนน
ค่ะ
อยู่ที่นี่ถนน
แยกอู่ทองค่ะ ถนนวิสุทธิประสาท
อ่า
ค่ะ
ถ้าใครอยู่จังหวัดพิษณุโลกหรือว่าผ่านมาแถบนี้ก็ฝากอุดหนุนร้านของเพื่อนแมวด้วยนะคะร้านมาสเตอร์บีนค่ะพิษณุโลกค่ะ
อืมของพี่น้ำขิงถ้วยหนึ่งแล้วก็บัวลอยน้ำขิงถ้วยหนึ่ง
ในนั้นหวานไหมน้ำพริก
นิดหน่อย
อันนี้ไม่หวานอันนี้เป็นน้ำขิง 100%
น่ากิน โอ้โห ลูกเดือยแล้วมีอะไรอีกเนี่ย
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้ง
มีรากบัวถั่วแดง ตัวเองอันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำขิง100%ที่แบบว่า ไม่แบบนี้ เนี่ยดูดิเสียงได้โอเค อร่อย เหงื่อแตก
นางงอนกุนเอาไปคิดนะทักช่องของคนเลย
คุณอาไปทิป
ลูกอะไรอ่ะ
อันนี้คือบัวลอยงาข้างในจะเป็นงาดำ
อ๋อ โอเค ว้าว อันนี้เป็นชาไทยเต้าหู้นะคะ น้ำเต้าหู้ชาไทย แล้วก็ด้านบนเป็น มะพร้าววุ้นมะพร้าวค่ะ โอ้ยน่ากินมากเลย พิซซ่าหน้าอะไรอะตัวเอง
เออน่ารักเออน่ารัก พิซซ่าน่ารัก
พิซซ่าหน้าอะไรคะ โอเค คาวาเอียน
อร่อย
คาวาอี้
เออไง
ป๊าป๊าหยิบไปเร็ว เลยลองชิ้นก่อนชิ้นนี้เลย
อร่อยไหม อร่อยครับ เนี่ยคนทำ
อืม
พี่แน่งพี่แน่งกินเลย เดี๋ยวนะใจเอาเลย
พิซซ่าร้านของคุณปอนะคะ อร่อยมากนะคะ ทำสดขายสดเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ในทะอะไรนะ
แฮม
อันนี้แฮม
อันนี้แฮมชีส
ชีส ฝากร้านด้วยนะคะ ร้าน Master Bean พิษณุโลก น้ำเต้าหู้ออร์แกนิกค่ะ ใครแวะมาก็ผ่านมาได้นะคะ ถ้ายังไงนะคะ แมวก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวและคุณอันเดรียด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ รักรักรักทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วยังไงก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย แล้วเจอกัน